เอาล่ะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
โอเคครับผมก็ตอนนี้นะฮะเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะเรามา solo rank กันเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า ผมจะมีอะไรจะบอกนะฮะเอาเรื่องแรกก่อน เรื่องแรก rune ของนาครอสผมจะเปลี่ยนเป็นตีเร็ว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะครับแล้วก็ set item ผมจะออกแบบนี้นะฮะซึ่ง ผมลองเล่นดูแล้วมันรู้สึกว่า โอเคอยู่ นะฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้ไม่ได้ดูดเลือดแล้วก็ไม่ได้คีแรงอะไรแต่ว่าผมจะเน้นไปทางที่แบบ damage แบบ จัดๆอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เรื่องที่สองนะฮะ พี่แคป เสียงพี่เหมือนรีมิกมาก เหมือนตรงไหน เหมือนตรงไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่ามีคนบอกว่าเสียงผมเหมือนรีมิกมาก <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนตรงไหนนะฮะหรือว่ายังไงไม่รู้อืมเอาเป็นว่าเราก็มาโซโล่นี่เรื่องที่สามนะฮะ เรื่องที่สามก็ ผมเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้กดกับไม่ได้ไม่ค่อยได้กดโซโล่นะฮะผมไปกดโซโล่แล้วผมรู้แล้วว่ากดโซโล่เนี่ยมัน rank สูงๆเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่ะเออจากที่ผมเล่นมาแล้วนะ ผมว่ากดสองหรือกดสามเนี่ยจะดีที่สุดนะฮะซีรีส์ solo rank อาจจะ มีน้อยลงอาจจะเฉยๆนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ก็ solo rank อยู่แล้วซึ่งตอนนี้ผมก็ solo rank อยู่ นะครับ อาจจะมีน้อยลงเอ้ยไม่ใช่อาจจะมีน้อยลงอาจจะมีนั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีเล่นกับเพื่อนบ้างแต่ว่าก็มาพูดคนเดียวแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแต่บางคลิปอาจจะเป็น solo rank ถ้าบางคลิปเป็น solo rank ก็จะเป็น solo rank อี พี ไปแต่ถ้าบางคลิปไม่ได้ solo rank ก็จะเป็น นั่นแหละอืมโอเคงั้นเราเข้าไปดูในเกมกันเลยฮะเฮ้ มา มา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  เราจะอัพเป็นอ่าถ้ามีตัวเวทเราเราต้องอัพหนึ่งมานะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีตัวเวทก็อัพสองฟาร์มได้เลยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้ออกโซเลเวอร์มาเต็มเลยอย่าเพิ่งออกรองเท้าให้ออกโซเลเวอร์เต็มไปเลย นะครับ ออก damage ไปเลยก็ได้เอออย่างนี้อืม ให้สไลด์วินาทีที่ยี่สิบแปดนะครับเพราะว่าเราจะได้ตีเร็วด้วย นะครับ ถ้าสไลด์วินาทีที่ยี่สิบเจ็ดมันจะปาดเฉยๆ อ่าประมาณนั้น อ่าสำหรับคนที่ถามว่าเรื่อง เอฟ พี เอส ใช้โปรแกรมช่วยหรือเปล่าไม่มีโปรแกรมช่วยใดๆทั้งนั้นนะเป็นโทรศัพท์มาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับผม โอเคฟังไป ข้างบนสู้ได้หรือเปล่า อ่า solo rank ก็ตอนนี้ก็ solo rank อยู่นะอืม <laughs> ไม่ได้กดมากับใครนะฮะถ้ากดมากับกับคนอื่นก็ ก็มีก็มีบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ผมก็เล่น rank บ่อยนะฮะ พยายามอยากขึ้นกอเลียสอยู่นะเอาจริงๆแล้วนะ <laughs> โอเคเห็นบางคนบอกว่า เสียงเหมือนรีมิกเหรอ ก็ไม่รู้นะว่าเหมือนยังไงแต่เอาเป็นว่า ก็ไม่รู้ว่ะอืมเอาเป็นว่าเรามาเล่นในเกมกันก่อนดีกว่า อืม โอ้โหเฮ้ย โอเคเราไม่มีรูนดูดเลือดนะเรา กลับเอาเลยคุณไปเก็บเลือดทำไมอะสไลด์ไปโดนเลือดพอดีนะ กลับเลย นี่นะผมออก damage สี่สิบอันนี้มานะฮะเลย ได้ damage พอดีนะฮะ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นาคอส skill หนึ่งมันกดได้รัวๆมากขึ้นนะ มันกดประมาณอย่างเงี้ย มันกดมันมันมามันมาเร็วอะ ping สี่ร้อย ping ไม่นิ่งนะ โอ้ยลากออกก็ได้วะ ไม่เอาก็ได้วะ เออให้มันใช้ ulti ไป แล้วก็ฟาร์มเพราะเทมอยู่ข้างบนเราไม่อยากจะเปิดมังกรนะ solo rank ไม่ต้องรีบ แต่ว่าจังหวะได้เปรียบก็จัดหน่อย ผนิตไปแล้วนะต้องให้เทนโซมังกรไว้เออไม่มีใครตีมังกรก็ โอเคแล้ว อ่าฟาร์มไป rune ใช้เป็นตีเร็วยี่สิบหกนะมันรู้สึกว่าทำอะไรเร็วดี อ่าถามว่า rune ตีเร็วทำไมผมถึงอยากใช้ เอาตัวนะ ตรงๆเลยนะ ดูกิจงายมาฮะ <laughs> ดูกิจงายมาแล้วแบบมัน กด skill หนึ่งรัวๆแบบพิ้วอ่ะก็เลยลองใช้อ่า มันรู้สึกว่ามันก็ก็ดีอ่ะเป็น assassin ต้องเข้าที่หลัง assassin ถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้เปรียบก็คือต้องเข้าที่หลัง assassin หรือไม่ก็อย่างนี้ แล้วก็โดนขัง แล้วก็ตายภายในที่สุดตั้งไงไปดู skill หนึ่งนะ เนี่ยมันมาเร็วอ่ะมันกดสองทีแบบมาเลยอ่ะอืม ก็ นั่นแหละนะ คิเลนอยู่ล่าง คิเลนไม่มีแดง โอ้เมื่อกี้แบบ เสียดายจัดจัด โอ้ยคิเลน ulti ไปแล้วนะ ต้องอีกสักรอบไหมเนี่ย โอ้ย เขาลากออกนะ โอ้ skill หนึ่งมาเร็วกว่าเดิมจริง อันนี้จริงจัง อันนี้เราจะเพิ่งกด punish นะ ศัตรูรู้แล้วว่าเราอยู่แถวนี้ ต้องรีบเดินไปเดินไปเราต้องอย่าให้ไอ้นี่มันขังอ่ะ เออได้แบบรวดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยสวยดาซี่หนีได้ดี โอ้โดนแย่งไปเลย เฮ้ย เอาอย่างนี้ อย่างนี้เคลียร์กลางฮะ โอ้ยังยัง stun กูโดนอีกเนาะ solo rank มันก็เดี๋ยวมันก็ค่อนข้างที่จะตึงกว่ากดกับเพื่อนนะเพราะว่า rank ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เอา โหตีไม่เข้าเลยทีเดียวเชียว ไม่ควรที่จะมาตีแท้งอย่างนี้ เราต้องทำอะไรให้เร็วนะ เราใส่รูนตีเร็วมาทำอะไรให้เร็ว แต่มันจะไม่ค่อยคีแค่นั้นแหละ เฮ้ยนี่ทำไมตังคีเลนนำวะ หรือว่ามันได้หมอมันยังไม่ตายเอารองเท้าวิ่งด้วย
Onslaught.
เฮ้ยเทวนาไปเดินยิง easy สบายแล้วเทวนาตายไม่ตาย
Shut down.
Shutdown เหรอ
Double kill.
คิวเรนมันเล่นตรงนั้นเยอะนะ เพราะฉะนั้น ก็ตัดฟ้านไปเลย เออ อืมอืม
You have defeated an enemy.
เออ วุ่นวายนัก <laughs> เออ ปล่อยไปนะมีคนมากันอยู่แล้วแหละ คิวเลน เอ้า อืม โอ้ผนิตไปแล้วด้วยนะ ต้องให้ดาซี่เบิร์ดอ่ะ โอ้ โอ้อย่าโดนขังไม่เอาไม่เอา เออ
Has been defeated.
ผมไม่มีพันดิตนะเพื่อนโทษทีเพื่อน โอ้เสียมังกรให้เขาไปเลยหนึ่งโต เนี่ยอันนี้คือข้อเสียของรูนไม่ไม่ได้ใช้รูนดูดเลือดนะแต่ว่ามันก็คล่องตัว ระดับหนึ่ง เนี่ยมันก็จะหนึ่งหนึ่งออกเร็วเร็วมาก กด skill หนึ่งสองที อย่างชอบเลยโอ้ยตรงนั้น ไปเล่นไปเล่นไปเล่นกับมันหน่อยดีกว่า
I'm coming to help. Your team has destroyed a tower.
ปิงตลอดเลยวะ
Ultimate.
ตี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 
Your team has destroyed a tower.
ปืบปืบ เฮ้ยโดนขัง เฮ้ยเฮ้ยคิวกอด โอเคไป เทวนามันโซนคีปอ่ะ ออกมาโดนเทวนาจริงตายอ่ะ อุ้ยอุ้ยไม่โดน ยังชอบโอ้จะตายนั่นน่ะเทนอันติโป <laughs> เทนรู้สึกว่าจะได้ค่าเยอะแปลกๆนะ เอ้ยค่าไปสองแล้วไอ้คาลิเบอร์สองที <laughs> อย่างชอบเลย ยาเออโอ้โหเกือบ เอ้า ไม่คลิปไม่ได้เข้าเหรอ เออ นึกว่าคลิปเข้าเข้าไปเฉย อย่างนี้ยังไงฮะ ตีบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อันนี้ให้เทไอให้นี่ตีไปนะ เราพอมีดูดเลือดอยู่มั้ง อึ๊บ ให้เราซี่ช่วยถ้ามันคำรามนะเราต้องถอย โอเคเพราะว่าเราไม่ไม่มีรูนดูดเลือดมันก็อย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะทำอะไรเร็วมาก เนี่ยมันจะกดไปปั๊บ ค่อนข้างลื่นแต่ทำไมปิงผมไม่นิ่งวะ เขาบอกว่ามีคนบอกว่า ROV เนี่ยใช้เน็ตดีกว่าใช่ปะ ผมขี้เกียจสมัครเน็ตไงมี Wi-Fi แล้วอ่ะอยู่บ้านทั้งวันจะสมัครเน็ตทำไม <laughs> เออ แต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างนี้นะบางทีมันก็ไม่เสถียร ตังละเจ็ดพันแล้วนะเรานำคิวเลนไปค่อนข้าง โอ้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 เกือบโดดไม่ข้ามอ่าถ้าเจอนี่ต้องกดอันติเลยนะ <laughs> คืออีกอย่างหนึ่งมันข้อดีของรูนตีเร็วคือเวลามันตีคนมัน knock up เร็วมากเลยนะ ถ้าจะใช้รูนตีเร็วก็ตีเร็วไปเลยนะไม่ต้องมาแบบว่ากักกักตีเร็วนิดหน่อย นู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย ตีเร็วตีเร็วไปเลยนะมัน ช่วยได้เยอะนะ
Your team has destroyed a tower.
เอ๊บ
Your tower
ฟาบฟาบเข้าไป ไอ้เนี้ยตายเนี่ย
Team has destroyed a tower.
โอ้โห หายหมด เทนันออกมาคีเลนอยู่ไหน อย่ามาสับกูตายอีก เอ้ยเอ้ยรอคีเลนมันออกมาก่อนนะแล้วงัดมัน ปั๊บปั๊บตีคน เรียบร้อยตีบ้าน โอเค ประมาณนั้น <laughs> คำชั่วร้าย
Legendary! Win!
อ้าวเดี๋ยวมันสองแล้วนะ แล้วก็คะแนนอันดับหนึ่งด้วย อืม แค่คะแนนอันดับหนึ่งอะครับ damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว damage ไปยี่สิบสี่ โอเค ยังออกไม่เต็มเลยนะสำหรับเซตนี้ แต่ว่าก็ดีแล้วแหละ เล่นเกมเร็วนะสำหรับเซตเทมผมก็ใครอยากเล่นตามก็สามารถเล่นได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆนะ เอาตรงๆเลยนะ ก็ไปจากกิจไงนะครับ ผมเห็นไปใน stream ไงก็เลยเอออยากลองเล่นดูมันดียังไง ก็ไปเล่นสัก สองสาม เกมกว่าจะเข้ามือ ก็ได้เป็น อย่างนี้มานะฮะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ damage ทำไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้ว damage ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ โอเคครับผมก็ถ้าใครอ้าว จะดึงทำไมเนี่ย ผมกดมาโซโล่นะเนี่ย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย